เผยข่าวลือ Galaxy S26 Ultra อาจตัดเลนส์ Telephoto เพื่อเพิ่มแบตเตอรี่ให้มากขึ้น และมีการทดสอบ S Pen Bluetooth ดูเหมือนว่า Samsung Galaxy S26 Ultra จะมีการเปลี่ยนแปลงใหม่อีกแล้วนะครับ ซึ่งถ้าเป็นไปตามข่าวลือที่ว่านี้ เรือธงรุ่นใหม่ปีหน้าจะตัดเลนส์กล้องหลังออกไป 1 เลนส์ ซึ่งจะเหลือเพียง 3 เลนส์เท่านั้นครับ โดยหนึ่งในบัญชีจอมหลุดอย่าง @vhhh_god ระบุว่า Galaxy S26 Ultra จะมีกล้องหลังแค่ 3 เลนส์ตามนี้ครับ เลนส์หลัก 200 ล้านพิกเซล เลนส์ ultra wide 50 ล้านพิกเซล เลนส์ periscope 4 เท่า 200 ล้านพิกเซล ถึงแม้ว่าไม่มีเลนส์ telephoto 3 เท่าแล้ว แต่ก็อาจจะแทนที่ด้วยความละเอียดของเลนส์ซูมที่มากกว่าเดิม รวมถึงเลนส์หลักอาจจะรองรับการปรับรูรับแสงได้ คล้ายกับที่เคยใช้งานใน Galaxy S9 Series ที่สลับได้ระหว่าง f 1.5 และ f 2.4 ครับ ที่สำคัญจอมหลุดยังได้เสริมอีกว่า เครื่องต้นแบบนั้นได้ทดสอบการใช้งานบลูทูธใน S Pen ด้วยครับ ซึ่งก็เป็นเรื่องเซอร์ไพรส์เหมือนกันครับ หลังจากที่ตัดไปใน Galaxy S25 Ultra ซึ่งในการตัดเลนส์กล้องหลังไป 1 เลนส์ ก็อาจจะมีผลทำให้ใส่แบตเตอรี่ได้มากขึ้นด้วยครับ อยู่ที่ 5,500 มิลลิแอมป์จากเดิมที่ 5,000 มิลลิแอมป์หรือหากซัมซุงเลือกใช้แบตเตอรี่แบบซิลิคอนคาร์บอนจริง ก็อาจจะทำให้ได้มากถึง 6,000 มิลลิแอมป์ก็เป็นได้ครับ